บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีผู้ที่คู่ควรแก่การเคารพสักการะอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียววะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์และฉันขอปฏิญาณตนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม ลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานาอุมละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิฮิ ยะอ์ละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุม วะลายุฮีตูนบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชา วะซิอะกุรซียุฮุสสมาวาติวัลอัรฎ วะลายะอูดุฮุฮิฟซุฮุมา วะฮุวัลอะลียุลอะซีม อัลลอฮ์คือผู้ซึ่งไม่มีผู้ที่คู่ควรแก่การเคารพสักการะอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรงมีชีวิตผู้ทรงดำรงอยู่ความง่วงเหงาซบเซาและการนอนหลับไม่อาจครอบงำพระองค์ได้เลยบรรดาสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งหมดล้วนเป็นของพระองค์ผู้ใดจะขอชะฟาอาใดๆก็ต้องด้วยอนุมัติของพระองค์เท่านั้นพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาและสิ่งที่อยู่ลับหลังพวกเขาและพวกเขามิอาจล่วงรู้ส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งความรอบรู้ของพระองค์ได้เลยเว้นแต่เท่าที่พระองค์ทรงประสงค์ให้รู้เท่านั้นอัลกุรซีของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลทั่วฟากฟ้าและแผ่นดินการดูแลรักษาฟากฟ้าและแผ่นดินนี้ไม่ยากลำบากแก่พระองค์เลยและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาในฐานะเป็นข้อแนะนำสำหรับมนุษย์และเป็นหลักฐานอันชัดเจนเกี่ยวกับข้อแนะนำนั้นและเกี่ยวกับสิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จดังนั้นผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเข้าอยู่ในเดือนนั้นแล้วก็จงถือศีลอดในเดือนนั้นและผู้ใดป่วยหรืออยู่ในการเดินทางก็จงถือใช้ในวันอื่นแทนอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้มีความสะดวกแก่พวกเจ้าและไม่ทรงให้มีความลำบากแก่พวกเจ้าและเพื่อที่พวกเจ้าจะได้ให้ครบถ้วนซึ่งจำนวนวันของเดือนรอมฎอนและเพื่อพวกเจ้าจะได้ให้ความเกรียงไกรแด่อัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงแนะนำแก่พวกเจ้าและเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณ อัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอลักตะนีวะอะนะอับดุกะวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะฏอตุอะอูซุบิกะมินชัรริมาศอนะตุอะบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอะบูอุบิซัมบีฟาฆฟิรลีฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะโอ้อัลลอฮ์พระองค์ท่านเป็นพระเจ้าของฉันไม่มีผู้ที่คู่ควรแก่การเคารพสักการะอื่นใด นอกจากพระองค์เท่านั้นพระองค์ทรงบังเกิดฉัน ฉันเป็นบ่าวของพระองค์ฉันอยู่ภายใต้คำมั่นสัญญาของพระองค์เท่าที่ฉันสามารถทำได้ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วที่ฉันทำไว้ฉันขอยอมรับต่อพระองค์ในความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อฉันฉันขอสารภาพในความผิดของฉันดังนั้นขอพระองค์ทรงอภัยให้ฉันด้วยเถิดเพราะไม่มีผู้ใดจะอภัยในความผิดทั้งมวลให้ฉันได้นอกจากพระองค์เท่านั้น อัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนา วะบิกะอัมไซนา วะบิกะนะฮยา วะบิกะนะมูตุ วะอิลัยกันนุชูรโอ้อัลลอฮ์เราเริ่มวันใหม่โดยพระองค์เราเข้าสู่เวลาเย็นโดยพระองค์เรามีชีวิตอยู่โดยพระองค์และเราสิ้นชีวิตโดยพระองค์และเราฟื้นคืนชีพใหม่ยังพระองค์ ร็อบบิจอัลนีมุกีมัสศลาติวะมินซุรริยะติร็อบบะนาวะตะกับบัลดุอาโอ้พระเจ้าของข้าพระองค์โปรดได้ให้ข้าพระองค์เป็นผู้ดำรงละหมาดและลูกหลานของข้าพระองค์ด้วยโอ้พระเจ้าของเราโปรดรับดุอาของเราด้วยอัลลอฮุมมะอัศลิฮลีดีนีวะวัสซิอลีฟีดารีวะบาริกลีฟีริซกีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงปรับปรุงให้ข้าพระองค์ดำรงอยู่ในศาสนาของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ได้รับความกว้างขวางสะดวกสบายกายและใจในบ้านของข้าพระองค์และโปรดให้มีความจำเริญในปัจจัยยังชีพของข้าพระองค์อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลันข้าแต่อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอต่อพระองค์ให้มีความรู้ที่ยังประโยชน์ปัจจัยยังชีพที่ดีและการงานที่ถูกตอบรับ อะอูซุบิอิซซะติลลาฮิวะกุดเราะติฮิมินชัรริมาอะญิดุวะอุฮาซิรุฉันขอความคุ้มครองด้วยอำนาจของอัลลอฮ์ด้วยเดชานุภาพของพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งที่ฉันประสบและสิ่งที่ฉันระมัดระวังอยู่ اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้เหล่าข้าพระองค์มีความรักในการศรัทธาและทำให้การศรัทธาสวยงามในหัวใจของเหล่าข้าพระองค์และให้เหล่าข้าพระองค์มีความเกลียดชังการปฏิเสธการฝ่าฝืนและการดื้อดึงและโปรดให้เหล่าข้าพระองค์อยู่ในหมู่ผู้ได้รับการนำสู่ทางที่เที่ยงตรงอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินมุงกะรอติลอัคลากิวัลอามาลีวัลอะฮวาอิโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากมารยาทที่ไม่ดีการงานที่ไม่ดีและให้พ้นจากอารมณ์ใฝ่ต่ำด้วยเถิด ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอะซาบันนารโอ้พระผู้อภิบาลของเราโปรดประทานความดีงามให้แก่เราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าทรงโปรดคุ้มครองเราให้พ้น ไฟนรกด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบียินามุฮัมมัดยาอัรฮัมัรรอฮิมีน